สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 วันนี้เราจะคุยกันเรื่องดำเนินจิตขณะฝึกนั่งสมาธินะคะ ในการที่เราฝึกนั่งสมาธิเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ เตรียมตัวให้ดีใครหิวก็ต้องกินก่อนนะคะ หรือใครปวดท้องอะไรก็เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ให้เรียบร้อย อากาศเย็นไปหรือร้อนไปก็ต้องปรับตัวเองให้อยู่ในสภาวะที่พอดี นั่งในที่พอดีนะคะ นั่งในที่สบาย จะนั่งทำสมาธิหรือจะนั่งขัดสมาธิทำสมาธิก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อได้เวลาในการทำสมาธิแล้วนะคะ เราก็นั่งหลับตานะนั่งหลับตากำหนดจิตอยู่ที่ใจนะกำหนดจิตอยู่ที่ใจแล้วก็หายใจเข้า หายใจออกนะคะ แล้วก็บริกรรมพุทบริกรรมโธหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธนึกในใจนะคะทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆถ้าจิตมันฟุ้งซ่านไปที่อื่นก็ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะถ้าจิตมันคิดไปเรื่องอื่นพอรู้ตัวก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจนะคะทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะคะสักพักหนึ่งเนี่ยจิตมันก็จะเริ่มสงบนะคะมันก็จะเริ่มสงบขึ้น เมื่อจิตสงบแล้วนะคะลมหายใจก็เริ่มละเอียดขึ้นนะเมื่อลมหายใจละเอียดขึ้นเนี่ย คำบริกรรมพุทโธก็จะหายไปนะเมื่อคำบริกรรมพุทโธหายไปนะจิตก็จะเริ่มสงบแล้วก็จะมีความสุขนะคะก็จะตั้งอยู่ในอารมณ์นั้นอารมณ์เดียวนะคะณตรงนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะเกิดปิติบางคนก็อาจจะไม่เกิดนะคะจิตก็จะอยู่ในความสงบแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรามีความสุขนะมันเป็นสุขที่เบาๆนะคะทีนี้เมื่อเราอยู่กับลมหายใจแบบนั้นมากขึ้นนะอยู่กับลมหายใจมากขึ้นนะคะดูลมหายใจนะดูตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนนะคะ เราก็จะดำเนินเข้าสู่สมาธินะคะซึ่งเป็นสมาธิขั้นต้นที่เรียกว่าคณิกะสมาธินะคณิกะสมาธิเนี่ยมันจะ เป็นสมาธิที่ชั่วขณะ สักพักหนึ่งก็จะอยู่ในสมาธิ สักพักหนึ่งก็ไปฟุ้งซ่านแหละไปคิดฟุ้งซ่านนะคะเรื่องต่างๆแหละนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเมื่อเราออกจากสมาธิเราไปคิดฟุ้งพอรู้ตัวเราก็กลับมานะกลับมาดูลมหายใจทำแบบนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะจิตมันยังไม่มีกำลังสติมันยังไม่มีกำลังนะสักระยะหนึ่งผ่านไปนะเมื่อจิต ดำเนินไปอีกนะคะความสงบก็มีมากขึ้นนะการตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวก็จะมีมากขึ้นนะ ตรงจุดนั้นเนี่ยนะคะ นั่นมันก็จะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาในสมาธิ เรียกว่าภวังค์นะคะ เมื่อจิตตั้งมั่นมากขึ้นนะจิตก็จะเข้าสู่ภวังค์ จิตก็จะเข้าสู่ภวังค์นะเป็นภวังคบาทนะในสมาธิขั้นต้นเนี่ยจิตจะเข้าสู่ภวังคบาท ในภวังค์เนี่ยนะคะบางคนก็จะเห็นนิมิต นะบางคนก็ไม่เห็นไม่เป็นไรคนที่เห็นนิมิตเนี่ยมันก็เกิดจากสิ่งที่เราเคยหมายไว้ในอดีตสิ่งที่เราเคยจดจำไว้ในอดีตเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะมันไม่ใช่สาระอะไรนะคะส่วนคนที่บอกว่า มันไม่เกิดนิมิตเลยอันนั้นดีแล้วนะคะก็แสดงว่าเรามีอุปทานน้อยมีความยึดมั่นน้อยนะคะดังนั้นเนี่ยให้เราอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆพยายาม ตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจนะคะบางทีเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราไม่มีลมหายใจ นะลมหายใจมันหายไปเหมือนกับเราไม่มีตัวตนนะคะนั่นคือเราอยู่ในภวังค์ ให้เราฝึกอยู่ตรงนี้ ไปเรื่อยๆมันจะอยู่ไม่นานหรอกค่ะสักพักหนึ่งมันก็ จะออกมา ไปคิดเรื่องนั้นไปคิดเรื่องนี้แล้วนะคะตรงนี้เนี่ย บางคนก็เกิดปัญญานะคะบางคนก็เกิดปัญญานะ บางคนก็ไม่เกิดปัญญานะคะ สิ่งที่เกิดปัญญาเนี่ยปัญญามันก็จะบอกว่าอ๋อ จิตเนี่ยมันส่งออกไปข้างนอก นะมันก็จะเป็นสมุทัยนะมันก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ถูกไหมคะเพราะอะไรเพราะความคิดมันส่งออกไปข้างนอกแล้วจิตมันตามความคิดไปมันก็ไปยึดในความคิดนั้นปุ๊บ ถ้ามันเป็นความคิดดีมันก็เป็นอารมณ์ดีเป็นความพอใจถ้ามันเป็นความคิดไม่ดีมันก็เป็นอารมณ์ไม่ดีมันก็เป็นความไม่พอใจมันก็คือเกิดโทสะเกิดราคะนะคะมันก็เกิดทุกข์เกิดขึ้นนะคะถ้าเราเกิดปัญญาตรงจุดนี้เราก็จะเข้าใจนะแล้วเราก็จะกลับมาตั้งอยู่ในลมหายใจเช่นเดิมแต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะเราก็จะออกจากสมาธิไปเลยเราก็จะเกิดนิวรณ์คือเกิดความหงุดหงิดความฟุ้งซ่าน นะคะอันนี้มันจะเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยให้เราฝึก อยู่กับคณิกะสมาธิให้ได้หลายหลายครั้ง นับเป็นร้อยเป็นพันครั้งนะคะ ทำเพื่อฝึกให้จิตนี้มีกำลังที่มั่นคงตั้งมั่นอย่างมั่นคงนะบางทีนะคะ ในคณิกะสมาธิ เมื่อเราเห็นความคิดที่มันผุดขึ้นแล้วมันก็ดับไปที่มันผุดขึ้นแล้วมันก็ดับไป บางคนก็จะเกิดปัญญา ปัญญาก็จะบอกว่ามันไม่ใช่เรา มันเกิดเอง มันดับเองนะคะ ความคิดเป็นอนิจจัง เป็นอนัตตา มันไม่ใช่เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยปัญญาก็จะสอนจิต ปัญญาก็จะอบรมจิตนะ ให้จิตเนี่ยมีความรู้เกิดขึ้นนะ จิตก็จะคลายกิเลสออกนะคะ อันนี้เป็นการที่ทำให้กิเลสลดลงนะ เราก็จะปล่อยวางมากขึ้นนะคะ อันนี้ในส่วนของคณิกสมาธิ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงสมาธิขั้นต้นนี้แหละ เราพยายามฝึกให้อยู่ในภวังค์ในคณิกสมาธิเนี่ยอยู่บ่อยๆนะคะ อยู่บ่อยๆ อยู่หลายครั้งนับครั้งไม่ถ้วน พยายามทำให้มันเกิดขึ้น แต่ในช่วงที่เราทำพยายามอยู่เนี่ยนะ เราไม่ต้องอยากนะ ไม่ต้องอยาก ไม่ต้องเร่งนะ ไม่ต้องไปเร่งตัวเอง ให้ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่เกียจค้าน ไม่มักง่าย ไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะ ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ในช่วงที่เราทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นการขัดเกลา มันจะเป็นการดูความรู้สึกของตัวเองไปด้วยว่าเราอยู่ในความรู้สึกที่เป็นกลางๆไหม เป็นอารมณ์ที่ไม่อยาก ไม่เร่ง ไม่รีบนะคะ ดูความหงุดหงิดในใจ ดูความรำคาญในใจ ดูความสงสัยในใจนะคะ ถ้าเราเห็นว่ามันยังมีอยู่นะคะ อันนั้นมันก็คือขยะในความรู้สึกนะ เราจะต้องขจัดมันออกด้วยการอยู่กับลมหายใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกสงสัย ที่เรามีความรู้สึกหงุดหงิด ที่เรามีความรู้สึกรำคาญ ให้เรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะ ไม่นานนะ อยู่ไปไม่นานสักพักหนึ่งมันก็หายไปนะคะ สักพักหนึ่งมันก็หายไป นี่ค่ะ ทำแบบนี้ในช่วงที่เราอยู่ในคณิกสมาธินะคะ เพราะว่าถ้าเราเร่งรีบเกินไปเนี่ย มันจะไม่มีสมาธิ มันจะไม่เป็นสมาธินะคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าโลโภธัมมานังปริปันโถ ความโลภเป็นอันตรายต่อสมาธินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่น้อยเคยบอกในคลิปที่แล้วนะคะว่าถ้าเรามีความอยากจะเป็นสมาธิอยากจะสงบเนี่ย มันจะไม่มีทางนะ มันจะไม่มีทางเลยนะคะ ในการที่จะมีสมาธิเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นช่วงเวลาของการฝึกฝนตัวเองนะ การทำคณิกสมาธิได้เนี่ยก็เป็นความดี มากเหมือนกันนะคะเป็นบุญเช่นกันนะคะ สามารถเกิดประโยชน์กับตนเองในชีวิตด้วยเช่นกันนะทำให้เรามีสติในการควบคุมตัวเอง ในการ ระลึกรู้ว่าจะคิดอะไร จะพูดอะไร จะทำอะไรนะคะ อันนี้ในส่วนของคณิกสมาธิ เมื่อกำลังจิตของเรานะคะ มีมากขึ้น อยู่ในภวังค์มากขึ้นนะคะ มีพลังมากขึ้นนะคะ เมื่อถึงเวลามันก็จะดำเนินเข้าไปสู่ขั้นอุปจารสมาธินะคะ ในอุปจารสมาธิเนี่ยนะคะ มันจะล็อก สัญญานะ มันจะเป็นสมาธิที่มีความสะอาด มีความสว่าง มีความใส นะคะ เพราะว่ามันไม่มีสัญญามารบกวน มันไม่มีความคิด มันไม่มีความฟุ้งซ่าน มันจะไม่มีอารมณ์มารบกวนนะคะ เมื่อเราอยู่ในขั้นอุปจารสมาธิเนี่ย มันจะไม่มีนิมิตนะคะ เหมือนคณิกะเนี่ยมันมีนิมิต แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราเห็นนิมิต แต่ในอุปจารสมาธิเนี่ยไม่มีนิมิต แต่ทำให้เห็นนิมิตได้นะคะ ในอุปจารสมาธิเนี่ยก็จะเกิดสิ่งหนึ่ง เกิดขึ้นนะคะ เรียกว่ากระแสจิต กระแสจิตหรือดวงตาทิพย์ การเข้าอุปจารสมาธิได้ในครั้งแรกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเกิดกระแสจิตขึ้นมาเลยนะหรือจะเกิดดวงตาทิพย์ขึ้นมาเลยไม่ใช่ มันจะต้องผ่านการเข้า อุปจารสมาธิเนี่ยหลายร้อยหลายพันครั้ง นะคะหลายร้อยหลายพันครั้งนับครั้งไม่ถ้วน จนเกิดความชำนาญ นะจนเกิดความชำนาญมากนะคะที่เรียกว่าวสีจนเกิดความชำนาญมากจึงจะเกิดดวงตาทิพย์เกิดขึ้นนะในอุปจารสมาธินี้สามารถทำงานในสมาธิได้ เราก็ใช้อุปจารสมาธิเนี่ย ขึ้นวิปัสสนานะขึ้นวิปัสสนาถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีดวงตาทิพย์ก็ตามทีนี้เนี่ยคนที่จะได้อุปจารสมาธิเนี่ยนะคะ บางคนก็ต้องใช้เวลา หลายชาตินะคะหลายชาติเช่นกันนะคะไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะคะต้องผ่านการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เป็นเช่นไรนะการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ถ้าใครที่เข้าฌานได้นะเข้าฌานได้ วันละ2 ครั้งคือใน24 ชั่วโมงเนี่ย เข้าฌานได้วันละ2 ครั้งแล้วทำทุกวัน นะคะตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะดำเนินเข้าสู่อุปจารสมาธิได้นะพระพุทธองค์กำหนดว่าสัมมาสมาธิเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ ปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานและจตุตฌาน มีฌาน4เท่านั้นที่เป็นสัมมาสมาธิ เมื่อเรา ได้ฌานสี่ แล้วเข้าอุปจารสมาธิได้นะคะเข้าภวังค์ที่เรียกว่าภวังคจรณะนะคะเข้าภวังค์ได้ เราก็ใช้สมาธิตรงนั้นในการวิปัสสนา นะคะด้วยการยก อนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาพิจารณานะเราอาจจะพิจารณา เฉพาะอนิจจังก็ได้นะคะคือการเปลี่ยนแปลงการเติบโตตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะหรือเราจะพิจารณาทุกขังก็ได้พิจารณาทุกข์นะคะทุกข์คืออะไรนะคะความพลัดพรากจากคนที่เรารักมันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ยังไง เวลาที่เราอยากจะได้อะไรแล้วไม่ได้เนี่ยมันเป็นทุกข์มันทุกข์ยังไง ความเกิดเป็นทุกข์มันทุกข์ยังไงความแก่เป็นทุกข์มันทุกข์ยังไงความตายเป็นทุกข์มันทุกข์ยังไงนะคะเราก็พิจารณาตรงนี้ก็ได้หรือเราจะพิจารณาความเป็นอนัตตาก็ได้นะคะความเป็นอนัตตาก็คือคนเราเนี่ยนะคะร่างกายคนเราเนี่ยมันไม่ใช่เรานะคะมันประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะคะก็พิจารณาให้มันเป็นธาตุสี่นะพิจารณาให้เห็นนะคะเวลาที่ เอาร่างนี้ไปเผาเนี่ยนะคะมันก็จะ เวลาเผามันก็จะมีเลือดมีหนองที่เป็นเดือดเดือดเวลาอยู่ในเตาเผาใช่ไหมคะมันก็จะพอเวลาเผาเสร็จมันก็จะเหลือแต่เถ้าถ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องพิจารณาตรงจุดนี้ ถ้าเราดำเนินในส่วนของวิปัสสนานี้นะคะ เราจะดำเนินไปจนเกิดนิพพิทาญาณจนเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ แล้วไม่ได้เกิดความเบื่อหน่ายแค่ครั้งเดียวมันต้องเกิดความเบื่อหน่ายหลายร้อยครั้งหลายพันครั้งนะคะต้องมีเกิดขึ้นการทำวิปัสสนาเนี่ยก็คือการเห็นตามความเป็นจริง การเห็นด้วยดวงตาทิพย์การเห็นด้วยกระแสจิตเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะไม่ใช่เกิดจากความนึกคิดนะคะไม่ใช่เกิดจากความนึกคิด เมื่อเราเห็นจนกระทั่งมันเกิดญาณขึ้นมานะก็จะเรียกว่าวิปัสสนาญาณ เวลาที่ เราฝึก ในช่วง ที่เราทำวิปัสสนาญาณนี้นะคะเราพิจารณาเราใช้เวลาในการพิจารณาสักครู่หนึ่งแล้วเราก็ กลับมาอยู่ในสมาธินะคะไม่ใช่พิจารณาไปตลอดเราก็กลับมาอยู่ในสมาธิเมื่อกลับมาอยู่ในสมาธิเนี่ยเราก็ต้องทวนกระแสจิต ทวนกระแสจิตจนมาเห็นที่ตั้งของจิต นะจนมาเห็นที่ตั้งของจิต เมื่อตรงจุดนั้นเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นขึ้นนะคะมันก็จะเริ่มต้นนับหนึ่ง นะเมื่อเราเห็นแล้วนะคะมันก็จะเริ่มต้นนับหนึ่ง การที่เราจะเข้าสู่ขั้นวิปัสสนาญาณได้เนี่ยนะเราจะต้องมีสมถกรรมฐานเราจะต้องมีพลังจิตที่มากพอ นะพลังจิตที่มากพอก็ อยู่ในชั้นของการมีฌานตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่นะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาทำวิปัสสนาอยู่ในขั้นของสมถกรรมฐานเพราะเรายังไม่มีพลัง นะเรายังไม่มีพลังจิตที่มากพอ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำสมถกรรมฐานให้ได้จนกระทั่งเข้าสู่อุปจารสมาธิก่อน นะจนกระทั่งเข้าสู่อุปจารสมาธิก่อน แล้วจึงยกจิตขึ้นวิปัสสนา นะศาสนาพุทธนี้มีวิปัสสนานะแต่ศาสนาอื่นไม่มีวิปัสสนานะคะทีนี้นะคะ บางคน ก็อยู่ในขั้นของ คณิกสมาธิ หลายหลายปีนานมากหรือบางทีก็ทั้งชาตินะ บางคน ก็อยู่ในขั้นคณิกสมาธิแล้วยกจิตขึ้น เป็นอุปจารสมาธิได้ นะยกจิตขึ้นเป็นอุปจารสมาธิได้แต่ยังเข้าสู่วิปัสสนาญาณไม่ได้ นะคะบางทีก็ไปต่อในชาติต่อไป นะบางทีก็ไปต่อในชาติหน้า นะคะ การที่เข้าสู่วิปัสสนาญาณได้แล้วจิต ทวนกระแส จนไปเห็นที่ตั้งของจิตได้นะคะอันนั้นถึงจะเริ่มต้นเข้าสู่อริยบุคคล นะคะ บางทีเนี่ย เราก็อาจจะทำกันเป็นร้อยเป็นพันชาติเป็นหมื่นชาตินะคะอย่าลืมว่านางวิสาขาเนี่ยปฏิบัติมาแสนชาตินะปฏิบัติมาแสนชาติแล้วได้มาฟังธรรมของพระพุทธองค์เมื่อตอนอายุ7 ขวบนางวิสาขาก็บรรลุเป็นโสดาบัน นะเมื่อบรรลุโสดาบันอยู่ต่อมานางวิสาขาก็แต่งงาน มีลูก20 คนเป็นผู้ชาย10เป็นผู้หญิง10นะคะตรงนี้กำลังอยากจะบอกพวกเราว่าการเป็นอริยบุคคลขั้นต้นที่เป็นโสดาบันเนี่ยก็สามารถมีครอบครัวได้มีชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดาได้นะคะแต่การที่ จะ ดำเนินจิต ไปถึงขั้นเป็นอุปจารสมาธินี้มันไม่ง่าย นะคะมันไม่ง่ายมันต้องอาศัยความศรัทธา นะมันต้องอาศัยความศรัทธา อย่างสูงศรัทธาอย่างตั้งมั่นเลยนะมีความวิริยะ นะมีความสม่ำเสมอนะคะมีสตินะคะมีสมาธิแล้วก็มีปัญญานะคะอันนี้เป็นกำลังสำคัญของจิต ที่จะสามารถดำเนินจิตขึ้น เพื่อที่จะเข้าสู่วิปัสสนาญาณได้นะไม่ใช่เรื่องง่าย โดยทั่วๆไปเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ขณิกสมาธิแล้วก็เข้าไปในภวังคบาทนะ เมื่อเข้าไปในภวังคบาทมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่มีตัวตนไม่มีลมหายใจแต่รู้อยู่เฉยๆ อันนั้นคือยังอยู่ในภวังคบาทที่เป็นขณิกสมาธิ ให้เราฝึกตัวเองให้มาอยู่ตรงจุดนั้น ให้ได้มากพอจนนับครั้งไม่ถ้วน ให้ได้อย่างสม่ำเสมอ หลายร้อยหลายพันครั้ง นะเมื่อเราสามารถดำเนินจิตอยู่ในภวังคบาท อย่างมั่นคงแล้วนะคะเมื่อถึงเวลา จิตก็จะดำเนินเข้าสู่อุปจารสมาธิเองนะคะ เมื่อเข้าสู่อุปจารสมาธิได้เนี่ยนะเราจะรู้เอง นะเพราะในนั้นน่ะ จิตจะสะอาดผ่องใส ไม่มีความคิดไม่มีความฟุ้งซ่าน มันจะ มีความสงบมากขึ้นนะแล้วเราจะ รู้ด้วยตนเองนะมันจะเป็นปัจจัตตังนะคะการมีสมาธิจะต้องประกอบด้วยความรู้ตัว นะมีสติรู้ตัวอยู่ทุกขณะไม่ว่าเราจะอยู่ในสมาธิขั้นไหนก็ตามนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านใดนะคะมีคำถามหรืออยากจะถามเป็นการส่วนตัวก็ให้เข้าไปติดตามที่เพจนภัคคะวาเป็นภาษาไทยแล้วก็ inbox มาถามใน inbox ของเพจหรือว่าใน Facebook ก็จะเขียนว่านภัคคะวาเป็นภาษาอังกฤษนะคะก็ถามในช่อง inbox ก็ได้ใน Facebook นะคะถ้าต้องการถามเป็นส่วนตัวส่วนท่านใดที่จะถามเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังท่านอื่นก็ถามใต้คลิปนี้ได้นะคะทีนี้นะคะจะมาตอบคำถามว่ามีหลายท่านที่ถามเข้ามานะคะทำไมจิตไม่ตั้งมั่นทำไมจิตไม่เข้าภวังค์ทำไมจิตไม่รวมนะคะจิตที่ไม่ตั้งมั่นเนี่ย มันเกิดจาก การที่ จิตนั้นมีอุปทานเยอะนะคะมีสัญญาอุปทานมากนะคะ คำว่าอุปทานเนี่ยก็คือความยึดมั่นนะคะอุปทานในขันธ์ห้านี้เป็นตัวทุกข์นะอุปทานในขันธ์ห้าก็คือมีความยึดมั่นในรูปมีความยึดมั่นในความรู้สึกคือเวทนามีความยึดมั่นในความจำได้นะความที่เคยเห็นเคยได้ยินเคยได้ฟังนั่นคือความจำได้ในอดีตก็เรียกว่าสัญญานะคะมีความยึดมั่นในความฟุ้งซ่านความปรุงแต่ง อันนี้เขาเรียกว่าสังขารนะแล้วก็มีความยึดมั่นในการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกอันนั้นเขาเรียกว่าวิญญาณนะคนที่มี อุปทานในขันธ์ห้ามากเนี่ย ก็จะตั้งมั่นยากนะคะการที่เราเข้าสมาธิไม่ได้จิตตั้งมั่นไม่ได้เนี่ยมันก็เกิดจากสัญญาอุปทานส่วนใหญ่มันจะเป็นสัญญาอุปทานนะคะเพราะว่ามันเป็นการติดอยู่ในมโนทวารก็คืออยู่ในความรู้สึกนะคะมันก็คือสัญญานะ มันจะไม่มีอะไรมากไปกว่าสัญญาอุปทานนะคะแล้วก็บางคนอาจจะฟุ้งก็จะเป็นการยึดมั่นในสังขารอย่างการเกิดนิมิตเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะคือการติดยึดมั่นในความปรุงแต่งความฟุ้งความปรุงนะคะมันก็จะมีนิมิตเกิดขึ้นซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรจิตจะตั้งมั่นวิธีการก็คือในระหว่างวันนะคะในระหว่างวันเนี่ยให้เราฝึกบริกรรมพุทโธนึกพุทในใจนึกโธในใจนะพุทโธพุทโธนึกในใจก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราฝึกกำลังสตินะคะให้เราฝึกให้ สตินี้อยู่ในวิหารธรรมอยู่ในกายอยู่ในลมนะคะถ้าหากว่ามันได้ทำ ภารกิจหรือทำงานอะไรต่างๆที่ไม่มีเสียงกระทึกคึกโคมเราก็ใช้วิธีการดูลมหายใจบางคนอาจจะพับผ้าบางคนอาจจะกวาดบ้านบางคนอาจจะจัดสิ่งของเข้าชั้นวางของต่างๆเนี่ยมันอยู่ในความเงียบเราก็ใช้วิธีการดูลมไปด้วยทำงานไปด้วยดูลมไปด้วยทำงานไปด้วยเป็นการซ้อมสติซ้อมกำลังสตินะคะ เมื่อเราซ้อมอย่างนี้บ่อยๆในช่วงกลางวันนะเมื่อเราซ้อมอย่างนี้บ่อยๆในช่วงกลางวันพอตกเย็นเราจะนั่งสมาธิมันจิตมันก็จะตั้งมั่นได้ง่ายขึ้นนะคะเผลอๆก็เข้าภวังค์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็คือจะตอบรวมไปเลยว่าการที่จิต การจะทำให้จิตตั้งมั่นจิตเข้าภวังค์และจิตรวมเนี่ยจะทำยังไงก็คือการฝึกซ้อมกำลังสติในช่วงระหว่างวัน แล้วเวลาที่เราไปนั่งสมาธิในช่วงเช้าหรือช่วงค่ำเนี่ยมันก็จะตั้งมั่นได้เร็วเข้าภวังค์ได้เร็ว แล้วก็จิตก็รวมได้เร็วนะคะ ตรงจุดนี้ก็ตอบคำถามให้กับคุณผู้ฟังที่ถามมาในคลิปที่แล้วนะคะ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ